ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดชมวิวเขาค้อนะฮะ ตอนนี้มาหาอาหารเช้ากินได้ที่นี่นะครับ ด้านหลังผมเลยนะฮะ ทางด้านหลังผมนั้นจะมีรถขายอาหารเช้ามาจอดกันอยู่หลายคันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งกาแฟและอะไรต่อมีอะไร เดี๋ยวเราเดินไปดูกันฮะว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างร้านนี้ก็เป็นกาแฟดริปนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นกาแฟสดนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมเลือกเป็นกาแฟมอคค่าพอตนะฮะ ตอนนี้คุณลุงมาบดกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟสดนี้ นะฮะ โอ้โห เป็นรถพ่วงเลยครับ คันนี้น่าสนใจมาก ระหว่างรอคุณลุงเตรียมกาแฟโมกาพอตเราเดินมาดูอย่างอื่นกันก่อนนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ก็มีร้านปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่ใส่นมด้วยนะฮะ กาแฟโอวัลติน และร้านนี้ก็เป็นโจ๊กนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นอันที่พี่สาวผมถ่ายนะฮะ เดินมาหาปาท่องโก๋ไม่เจอซะงั้นนะฮะ ไปดูกันครับ
บางโถน้ำดูดู
ยังมีอยู่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ยังมีปลาท่องโกอยู่ไหมคะ
อยู่ทางนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นถึงว่าตรงนี้มองไม่เห็น <laughs> ไม่รู้ว่าโล่งโอ้อยู่ตรงนู้น
เขาชอบเดินอย่างเงี้ยค่ะก็นึกว่าอยู่ทางนี้
ใช่
จะได้ภาพสวยๆอยู่ตรงนู้นนะ
<laughs> โอเค อันนี้ขายยังไงนะคะสองสองบาท
สองบาท
เอา เอากี่ตัวดีนะ คนละสี่ตัวก็ สี่ตัวคนละสิบแปดตัว แปดตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วนี้มีอันใหญ่ใช่ไหมอะ
อันนี้อันนี้จะผ่าใส่นมให้ค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ชิ้นละห้าบาท
เอาสองชิ้น
ใส่นมไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่พี่จะผ่าแล้วใส่เทให้เลยปะคะ
ค่ะ แปดสองสิบหกกับอีกห้า เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
<laughs> เอามายี่สิบก็พอค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้กาแฟของคุณลุงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะ โอ้ หอมมากเลยครับ
ตามหรือเปล่า
ไม่ครับ
ใส่อันนี้มัน
โอ้ครับ
เดี๋ยวใส่
ครับขอบคุณครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาจิบกาแฟมอคค่าพอตอยู่ที่ตรง จุดชมวิวเขาค้อนะฮะ รสชาติของกาแฟของร้านคุณลุงฮะผมกินแบบวันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะครับ จิบแบบโมกาพอตเพียวๆ กลิ่นนั้นหอมมากๆนะฮะ รสชาตินั้นแน่นอนว่าเป็นโมกาพอตก็จะมีความเต็มอิ่มเต็มคำของตัว body หนักกว่ากาแฟดริปนะฮะ แต่คุณลุงก็จะมีไซรัปแล้วก็น้ำผึ้งสำหรับคนที่ต้องการหวานให้เติมได้นะฮะ แต่ผมนั้นชอบกินกาแฟตอนเช้าแบบไม่ใส่อะไรเลยแบบนี้มากกว่านะฮะ สรุปว่าอร่อยนะครับ ราคาก็ดีงามนะฮะ เดี๋ยวดูร้านของคุณลุงกันฮะ นี่ เป็นร้านกาแฟมอคค่าพอตกาแฟดริปที่น่ารักมากเลยนะครับ เป็นรถพ่วงเลยนะฮะนี่ มาเด้อมาเด้อมากินกาแฟนำกันเด้อ คุณลุงก็จะมีลูกสมุนคนหนึ่งนะฮะคอยมาเฝ้าร้านด้วยนะครับ ทุกคนครับเลือกคุณพี่เขาก็เอาชากุหลาบอันนี้มาเสิร์ฟให้นะฮะ
แต่มันผมมัน คือกำลังให้แบบ ให้ลูกค้าว่าเออเรามีนะอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อมีให้ชิม
ใช่ไหมฮะแล้วค่อย แล้วค่อยขาย
อ๋อ
อืม
หน้าหนาวถ้าจะอากาศดีเลยนะคะ
หอมกลิ่นดอกกุหลาบมากครับชากุหลาบอันนี้
มันมีกุหลาบมีเก๊กฮวย
โอ
โอ้
้
เนี่ยฮะเนี่ย
คุณลุงบอกมีกุหลาบมีเก๊กฮวย
เนี่ย
อ๋อพี่เขาจะมีหลายแบบ หอมเนาะ
นั่นนะครับ อ่ามีกุหลาบมีเก๊กฮวยผสมกันมาอยู่ในชากุหลาบนี้นะฮะ สามารถมาหาทานได้กันที่ตรงนี้เลยครับนี่จุดชมวิว ทะเลหมอก เขาค้อ ตรงนี้เลยนะจุดที่ขึ้นชื่อของเขาค้ออีกจุดหนึ่ง ค่าเสียหายครับหนึ่งร้อยบาท ครับ ขอบคุณนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ และตอนนี้ผมก็กินกาแฟตรงบริเวณจุดชมวิวเขาค้อตรงนี้ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันฮะ นอกช่วง high season ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจและอากาศก็ไม่ได้ร้อนจัดนะครับตอนเช้าก็เย็นๆกลางคืนก็เย็นนะฮะ ครับท่านครับและตอนนี้ขยับมาอีกที่หนึ่งตรงนี้นั้นเป็นร้านโจ๊กนะฮะ เดี๋ยวพี่ต้องจะพาลงไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าครับว่าโจ๊ก ที่นี่นั้นโจ๊กอินดี้เขาอินดี้ขนาดไหนนะฮะ ตอนแรกผมว่าจะไม่ลงแล้วแต่ตอนนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆมาถึง เขาค้อทั้งทีจะขี้เกียจเดินมันก็กระไรอยู่นะฮะก็ลงมาดูกันหน่อยนะครับหลังจากส่งพี่สาวผมลงไปถ่ายมาแล้วเนี่ย พี่ต้องซื้ออะไรบ้าง โจ๊กหมูสอง มีโจ๊กมีปลาท่องโกนะครับตอนเช้าที่นี่อีกที่หนึ่งที่สามารถมากินอาหารเช้าได้นะครับสำหรับใครที่มาพักที่พักที่ไม่ได้เลือกอาหารเช้าไว้นะฮะ ไปดูกล้องของพี่ต้องกันบ้างดีกว่าฮะไปกันครับไปดูกัน
<laughs> พี่คะขออนุญาตถ่ายนิดนึงเอาโจ๊กหมูล้วน สองค่ะ
ค่ะ
มีไข่กระทะด้วยไหมคะ เอาไข่กระทะสองค่ะ ที่นั่งไม่มีแล้วเนอะหมดแล้ว
นั่งด้านหน้านี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอาใส่ถุงกลับบ้าน ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ ฮะ
ไม่ไม่ใส่ไข่นะ
ไม่ใส่ไข่ค่ะ
คุณป้าครับขายยังไงครับเนี่ย
ตัวละห้าบาทนี่ตัวเล็กตัวละบาท
ตัวละบาท อันนี้คือยังไม่ได้มีคนสั่งใช่ไหม
ยังจ้ะ
ครับเดี๋ยวเอา
อันนี้ถุงละยี่สิบจ้ะ
เอาตัวเล็กเอาตัวใหญ่เนาะ
นี่ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ถุงนึงแล้วก็เพิ่มตัวเล็กนี้ไปด้วยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
แล้วก็อันกลมๆนี่ขายยังไงครับเนี่ย
ตัวละห้าเหมือนกัน
เอาสองตัวครับ
สองตัว
ครับ
ตัวเล็กเอากี่ตัวจ๊ะ
ตัวเล็กนี่
อืม
เอาตัวเล็กเอาห้าตัวครับ
ตัวเนาะ
ครับ
อันนี้สองตัวนะ
ครับ
จ้ะ ตัวเล็ก
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้จ้ะ
แต่นี่ก็คือปลาท่องโกทอดร้อนๆบนเขาค้อเลยฮะ นอกจากทอดร้อนๆแล้วก็ยังทำกันสดๆ แบบนี้เลยครับทุกคน เช้าๆมาทานกันได้นะฮะ และตรงนี้นั้นก็มีร้านกาแฟอยู่ด้วยเช่นกันฮะมากินกาแฟได้ ทุกคนครับและร้านที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้ร้านปลาท่องโกและร้านโจรนั้นก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่เลย ไปรษณีย์เขาค้อนั่นเองนะฮะ ใครที่มาเที่ยวเขาค้อแวะมาได้นะฮะจุดนี้แนะนำสวยอยู่ และนี่ก็คือปลาท่องโกที่สั่งเมื่อกี้นะฮะผมลองชิมไปแล้วอร่อยนะครับตัวใหญ่นี่ อืม กรอบนอกนุ่มในนะฮะ มีความเหนียวเคี้ยวเพลิน แต่ไม่ได้เหนียวมากนะครับ เหนียวเป็นแบบที่ปาท่องโก๋ควรเป็นนั่นแหละ อันนี้เป็นแบบเกี๊ยวตัวใหญ่นะครับ อืม อร่อยเลยครับ ปาท่องโก๋ที่เขาค้อ ของ ปาท่องโก๋ลุงกู้ นะโจ๊กอินดี้นะฮะ อยู่ด้วยกันทั้งโจ๊กทั้งปาท่องโก๋ อืมมันโฟกัสแล้ว อืม เยี่ยม ทุกคนครับและนี่ก็คือไข่ กระทะที่ซื้อมาจากร้านโจ๊กอินดี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู โอ้หนึ่งชุดนี้ได้ไข่สองฟองนะครับ ข้างในนี้เขาก็จะใส่ปูอัดไส้กรอกหมูสับ มาด้วย ราดซอสพริกซอส อะไรมาให้แล้วด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครบางคนชอบแม็กกี้ก็เติมแม็กกี้ได้นะครับ อืม รสชาติก็คือ ไข่ดาวใส่หมูสับกับแฮมไม่ใช่กับไส้กรอกแล้วก็ปูอัดมาข้างบนนั่นเอง อืม รสชาติเป็นไข่ครับทุกคน โอเค ส่วนโจ๊กอร่อยจนกินหมดลืมถ่ายรีวิวเลยนะฮะ ใครที่มาที่เขาค้อก็สามารถกินอาหารเช้าได้ในหลากหลายสถานที่เป็นการกระจายรายได้ให้ทั่วๆกันไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ชาวชีเดินเที่ยวเวียวเวียวเวียว